การใช้องค์มรรคประจำท่านก็เลยมีคำว่าอาตาปี สัมปชาโน อันนี้เขียนเป็นภาษาไทยนะครับสติมาอย่าสลับกันนะครับให้เขียนแบบนี้เสมอนะ อย่าไปสลับเป็นอาตาปีสติมาสัมปชาโนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปสลับแบบนั้นต้องเอาตามบาลีนะส่วนเราจะเข้าใจอรรถะความหมายลึกซึ้งอย่างไรขนาดไหนก็ค่อยว่ากันแต่ให้ท่องตามบาลีไปก่อนนะครับ อาตาปีนี้ก็คือวิริยะนะครับหรือความเพียรหรือสัมมัปปธานหรือองค์มรรคก็คือ สัมมาวายามะนั่นเองเป็นมรรคประจำแต่ว่าในสติปัฏฐานในเมื่อเรารู้องค์ธรรมหรือว่ารู้ องค์ความรู้พื้นฐานเรียบร้อยแล้วท่านเอาอาตาปีขึ้นก่อนเนื่องจากว่าในการปฏิบัตินั้นพระพุทธเจ้าต้องการให้เราทำเที่ยวเดียวแล้วสำเร็จไปเลย ถ้าทำเที่ยวเดียวแล้วสำเร็จไปเลยสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติก็คือความเพียรกล้าหาญบากบั่นไม่หยุดไม่ย่อท้อก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วเสร็จทีเดียวจบนะถ้าความเพียรไม่ต่อเนื่องนะท่านเข้าไปคอร์สปฏิบัติก็ทำได้ดีนิดนึงเกือบได้สมาธิออกมาก็เละตุ้มเป๊ะเข้าไปใหม่กลับไปกลับมาเงี้ยพระพุทธเจ้าไม่สอนนะครับแบบนี้แต่เราทำเองอันนี้ช่วยไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนนะพระพุทธเจ้าเป็นผู้เพียงผู้บอกใช่ไหมส่วนการเดินมรรคเราต้องทำเอง ทีนี้จะทำทีเดียวแล้วมันจบเนี่ยจะต้องถวายชีวิตแล้วก็ทำด้วยความเพียรไปเลยแล้วทำเที่ยวเดียวอย่าหยุด แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยจนบรรลุค่อยว่ากันอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับ เวลาในการปฏิบัติสำหรับคนเข้าใจแล้วเบื้องต้นท่านก็เลยเอาวิริยะขึ้นก่อน แต่ว่าวิริยะตัวแรกท่านใช้คำเป็นอาตาปีนะครับเนื่องจากว่าอาตาปีแปลว่าความเพียรสำหรับเผากิเลสเพราะว่าคนมาปฏิบัติคือคนมีกิเลสทุกคนและมีกิเลสเยอะทุกคนคนไม่มีกิเลสเขาไม่ปฏิบัตินะก็พระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องทำเพื่อการนี้แล้ว ทีนี้ในเมื่อกิเลสเยอะก็ต้องใช้ความเพียรชนิดที่ฝืนกิเลสฉะนั้นจึงรู้สึกว่าฝืนอกฝืนใจอาจจะร้องไห้บ้างเสียน้ำตาบ้างไม่อยากทำบ้างอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่คนนะกิเลสเยอะก็ตัวใครตัวมันน่ะก็กิเลสคุณคุณก็สู้เอาประมาณนั้นนะ คนไหนที่กิเลสลดลงแล้วก็ท่านนั้นก็สบายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เลยใช้คำว่าอาตาปีแปลว่าความเพียรสำหรับเผากิเลสให้เร่าร้อนนะครับ ทีนี้เนื่องจากกิเลสเกิดที่จิตนะผู้ปฏิบัติก็จะรู้สึกเร่าร้อนบ้างตามสมควรไปตามกิเลส ฉะนั้นท่านไหนรู้สึกเร่าร้อนมากแสดงว่ากิเลสแรงเท่านั้นเองนะท่านไหนที่กิเลสลดลงก็ เร่าร้อนน้อยลง <laughs> ดูเอากันแล้วกันเนาะอันนี้นะครับ นี้อาตาปีนะครับท่านเอาอาตาปีขึ้นก่อนเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เราทำทีเดียวแล้วสำเร็จเลยนะการทำใดๆที่จะขาดความเพียรแล้วสำเร็จไม่มี นะพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาแห่งความเพียรหลังจากรู้เรื่องแล้วพระศาสดาบอกเรียกว่ากิจของศาสดานี่สมบูรณ์ตอนบอกแล้วจนเราเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วเราต้องความเพียรต้องทำเอาเองนะครับอย่างนี้พระพุทธเจ้ามาเดินจงกรมนั่งสมาธิขัดกิเลสให้ไม่ได้แต่บอกวิธีให้ได้นะอย่างนี้ แล้วก็มาประกอบความเพียร สำหรับผู้มีความเพียรนั้นจะต้องเพียรด้วยปัญญารู้เหตุผลในสิ่งที่ตนทำทุกเรื่องไปนะ ถ้าหากไม่รู้เหตุผลในสิ่งที่ตนทำมันจะลุ่มหลงและเอาสิ่งที่ตนทำเป็นเราเป็นของเราเป็นดีเด่นหรืออื่นๆไปก็เสียหายได้ ก็เลยมีสัมปชาโนมาด้วยก็ตัวนี้ก็คือปัญญา นะครับ ก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเองนะครับ จริงๆทั้งหมดเหล่านี้เกิดประกอบร่วมกันนะครับแต่ว่า เวลาพระพุทธองค์ทรงแสดงอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังมีเหตุผลกำกับเข้าไปด้วยเพื่อว่าในตอนต้นปกติเนี่ยทุกท่านก็คงรู้แหละก็คือกิเลสเราเยอะนะ ปัญญาอย่าเพิ่งใช้เยอะ <laughs> บางท่านมีปัญญาเยอะเต็มสมุดเลยแต่กิเลสมานี่เจ๊งตลอดนะปัญญาอย่าเพิ่งใช้เยอะใช้ความเพียรเยอะๆ อึดเยอะๆสู้เยอะๆไว้นะความเพียรก็สู้ไปปัญญาก็เก็บไว้ไงก็ดีแล้วก็ไม่ว่ากันนะอย่างนี้บางท่านเรียนเยอะปัญญาเยอะใช้แต่ปัญญาแต่กิเลสมาเจ๊งหมดอย่างนี้นะไม่ได้นะครับอันนี้เป็นหลักในทางพระบาลีถ้าเราท่องไว้เนี่ยเราจะวิเคราะห์ได้สะดวกขึ้นเดี๋ยวในคำอธิบายท่านก็จะ พูดออกมาอธิบายออกมาแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราปฏิบัติด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะเห็นตามพระพุทธพจน์เหล่านี้อยู่แล้ว สติมาก็คือตัวสติที่มั่นคง นะเนื่องจากสติเท่านั้นจะทำให้กายปรากฏเวทนาปรากฏจิตปรากฏธรรมปรากฏและต้องเป็นสติที่มีกำลังมั่นคงมากๆก็คือต้องฝึกเอานั่นเองนะฉะนั้นพวกนี้นี่ไม่ใช่สติธรรมดาไม่ใช่สติเล็กๆน้อยๆฉะนั้นพวกวิปัสสนาเขาเลยเป็นพวกสสังขาริกไปหมดก็คือต้องฝึกเอาหมดเลย จะมามีแต่เกิดมีมาตั้งแต่เกิดไม่ได้ต้องมาฝึกเพิ่มเติมเอาต้องหัดเอาฝึกเอาทั้งนั้นอย่างนี้นะครับนะ ที่เราต่างจากท่านที่บรรลุเนี่ย ก็คือต่างกันที่ความเพียรนะว่าไปแล้ว <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่เราโยนให้ท่านนะบางที ท่านบุญเยอะผมบุญน้อยจริงๆไม่ใช่เราผมขี้เกียจเยอะไปไม่ใช่อะไรขยันน้อยไปประมาณนั้นนะจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น สติมาก็คือสัมมาสตินั่นเองนะครับ นี่คือองค์มรรคประจำสามนั่นเองที่ได้กล่าวไปแล้วแต่ว่าเวลานำมาปฏิบัติเนี่ยท่านจะปรับองค์ให้เหมาะสมนะครับความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้เกิดประกอบร่วมกันในขณะเราปฏิบัติสติปัฏฐานนั่นเองนะ อาตาปีคือสัมมาวายามะสัมปชาโนคือสัมมาทิฏฐิสติมาคือสัมมาสติ วิริยะในตอนต้นใช้การฝืนกิเลสขัดกิเลสเนื่องจากว่าผู้มาปฏิบัติตอนต้นกิเลสจะเยอะและกิเลสเนี่ยเขามีหน้าที่ขวางสมาธิขวางวิปัสสนาอยู่แล้วเขาก็มาทำกิจของเขาเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือสู้เขา แต่ว่าจริงๆไม่ใช่สู้เขาหรอกแค่ทำกิจของเราเฉยๆกิเลสมาทำกิจของกิเลสเราทำกิจของเรานะคำว่าเราในที่นี้คือมรรคนั่นเองเราคือมรรคนะ <laughs> เราไม่ใช่กิเลสแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เราตอนแรกมาเราเป็นคนเดินจงกรมใช่ไหมเราเป็นมรรคแต่พอกิเลสมาเราเป็นกิเลสไงมันก็เลยงงๆอยู่นะครับ เราต้องฝ่ายยืนพื้นก็คือเราต้องอยู่ฝ่ายมรรคไว้ แต่จริงๆเราไม่มีเป็นคำพูดเฉยๆนะครับเลยเป็นอาตปี สัมปชาโนก็คือมีสัมมาทิฏฐิมีปัญญาไม่หลงเอาสิ่งต่างๆมาเป็นเราเป็นของเราแยกแยะรูปนามต่างๆสติมาคือสัมมาสตินะครับ นี่คือบทบาลี ที่มีทุกสติปัฏฐานเลยนะครับอาตาปีสัมปชาโนสติมา